เพลงละครมีอีกเพลงใช่ไหมนะครับ เป็นอะไรครับอันนี้คือเป็นอะไร จะฟัง ระวังไฟจมูกแตกนะใจก็ เนาะ ยังไม่เลิกตื่นเต้นอีกไหนอยู่กันมา4 ปี เลิกตื่นเต้นได้แล้ว ฮะ เพิ่งได้ข่าวนั่งรถไม่กี่ชั่วโมงอะ อ่ะมา ก็อยู่ตรงนี้นะก็อย่าไปไหนนะ ไม่ยอมหันมาอยากจะเจอแค่เธอไม่ได้เจอแค่วันใจมันก็ละเมอไม่รู้มันเป็นอะไรของมัน อยากบอกว่ารักนะเมื่อไรก็รักนะ ทุกคำที่พูดมาอยากให้เธอเชื่อกันหากเธอไปไหนไกลใจมันทรมานคงคิดถึงเธอจะเป็นแทบตายได้โปรดอย่าไปที่ไหนเห็นใจสักทีได้ไหมเธออย่าทำใจร้ายกับคนที่รักเธอขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามานะเธอสงสารคนใจพลั้งเพ้อ อยากอยู่ใกล้เธอเหลือเกิน ให้ใจไปแล้วนะแน่จริงก็รักนะ หากเธอชักช้าอาจมีคนแย่งไปหน้าตาดูไม่ดีแต่เมื่อมันจริงใจสบตากันไว้เดี๋ยวเธอก็รู้เองก็แบบว่าเธอน่ารักฉันมันก็เลยต้องรักแบบว่าไม่มีพักรักเธอทุกๆวัน ขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาแล้วกันสงสารคนใจช่างฝัน มาเป็นแฟนกันได้หรือเปล่า โปรดอย่าไปที่ไหนเห็นใจสักทีได้ไหมเธออย่าทำใจร้ายกับคนที่รักเธอขยับเข้ามาอีกนิด สงสารคนใจพร่ำเพ้อ อยากอยู่ใกล้เธอเหลือเกินก็แบบว่าเธอน่ารักฉันมันก็เลยต้องรักแบบว่าไม่มีพักรักเธอทุกๆวันขยับเข้ามาอีกนิดชิดๆเข้ามาแล้วกันสงสารคนใจช่างฝัน มาเป็นแฟนกันได้หรือเปล่า ช่วยมารักกันได้หรือเปล่า มันยังรั่วไม่หยุดหย่อนนะ
จะกล่าวถึงพี่ตุ้ย วันดีมาถึงที่นี่ ไม่รู้ทำไม ถึงมา ก็มาร้องเพลงกันไงล่ะอู้ไม่รู้เรื่อง
พบกับนางเอกในท้องเรื่อง จันทโคลบ
โอ้พี่อภัยมณี
เรื่องเดียวกันเปล่าวะ คนละเรื่องไหมเหรอ
พอสามเอ๋ยยุควันตาน้องเอ๋ยที่มานั่งทำตา พี่ตุ้ยอายุ30
ยัง
งานก็เยอะละครก็แยะ อิจฉาอิจฉา
อารมณ์ประชดกูนะเนี่ย แล้วห้ามมันไม่ได้ด้วยนะเดี๋ยวห้ามเดี๋ยวมันร้องไห้